นี่นะคะเห็นไหมคะมังคุดของเรานะคะ สูงจากพื้นดิน1 เมตรเนี่ยคือออกทุกกิ่งทุกก้านเลยนะคะ ออกลูกทุกกิ่งทุกก้านเลยดกมากนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่9นะคะ9 มีนาคม 2564 นะคะเราก็พาทุกท่านนะคะมาชมมังคุดของเรานะคะปีนี้นะคะ ติดลูก แล้วนะคะ ติดลูก เยอะ เลยนะคะปีนี้ปีที่แล้วได้กิน1ลูกนะคะปีนี้นะคะเห็นดอกมาเต็มลูกมาเต็มเลยนะคะ ก็ ดีใจนะคะที่มังคุดเป็นลูกนะคะ มังคุดก็เป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่เป็นขึ้นชื่อของไทยเรานะคะ เป็นราชาผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะก็คือมังคุดนะคะดูยอดดูใบนะคะสมบูรณ์มากเลยนะคะอันนี้เรารดน้ำนะคะ1 วันเว้น3 วันนะคะถึงรดครั้งหนึ่งนะคะไม่ได้รดทุกวันนะคะ แต่ใบก็ยังสดชื่นอยู่นะคะแล้วก็ติดลูกแล้วนะคะเพิ่งออกดอกก็มีติดลูกก็มีแต่ว่า เรามาสังเกตดูนะคะว่า ข้างล่างน่ะ แตกยอดแตกกิ่งจริงแต่ไม่ติดลูกนะคะ สูงจากพื้นดิน1 เมตรอะ รอบทรงพุ่มเลยนะคะ ไม่ติด นะคะ ไม่ติดลูกเลย เดินวนรอบทรงพุ่มแต่ตรงนี้มันจะมีต้นเสม็ดด้วยนะคะต้นเสม็ดต้นนี้เราก็ได้ลงเชื้อเห็ดไว้แล้วนะ ทีนี้นะคะเนี่ยเราสังเกตดูนะคะสูงจากพื้น1 เมตรอ่ะไม่มีลูกนะคะแต่ว่ากิ่งก้านยอดอะไรแตกดีหมด เราก็ว่า เดี๋ยวเราจะไว้อีก ปีหน้าอีกปีหนึ่งถ้าเกิดเขายังไม่ติดลูกเราจะตัดทิ้งนะคะ เราจะเอาไว้เหนือพื้นดิน1 เมตรละ ให้โอกาสเขาอีก1 ปีนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะมังคุดของเรานะคะ สูงจากพื้นดิน1 เมตรเนี่ยคือออกทุกกิ่งทุกก้านเลยนะคะ ออกลูกทุกกิ่งทุกก้านเลยดกมากนะคะ อันนี้เราก็ การดูแลของเรานะคะก็นั่นแหละ อย่างที่เราบอกคือเรารดน้ำ1 วันเว้น3 วันนะคะทีนี้เราก็เนี่ยเราก็ใส่ปุ๋ยขี้วัวนะคะรอบทรงพุ่มนะคะ เราใส่ปุ๋ยขี้วัวรอบทรงพุ่ม ปีละ2 ครั้งนะคะ คือก่อนฝนกับ ปลายฝนนะคะ จะเห็นนะคะว่าเนี่ยบ้านไส้เดือนของเรา นะคะบ้านไส้เดือนนะคะเพียบเลยนะคะ ใบก็จะเขียวมันใบหนานะคะ ถือว่าสมบูรณ์มากนะคะ ก็เช้านี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็มาถ่ายมังคุดให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะว่าเนี่ย บ้านใครมีที่นะคะเพียงเล็กน้อยนะคะเราก็สามารถที่จะปลูกผลไม้ไว้ได้กินนะคะ ขอแค่มีน้ำนะคะ มีน้ำมีเวลารดน้ำหน่อยก็จะได้กินมังคุดที่แสนอร่อยแล้วนะคะ อยากอวดก็อยากอวดอยากแนะนำเพื่อนๆให้ปลูกบ้านละต้นก็ยังดีนะคะ จะได้กินนะคะจะได้กินผลไม้แบบ ปลอดสารไม่ต้องซื้อนะคะ ปลูกไว้เลยนะคะ มีน้ำนะคะดูแลดีนะคะก็จะได้กินแล้วนะคะมังคุดนะคะแต่ที่เราสังเกตมีแมง มีผีเสื้อกลางคืนมาบินแล้วเดี๋ยวเราจะต้องเอาน้ำส้มควันไม้มาฉีดพ่นแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปด้วยนะคะช่วงนี้ก็ เวลาก็ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่เลยบางทีก็ถ่ายคลิปไว้ก็ไม่ได้ตัดลงนะคะ เพราะว่าหน้าแล้งเร่งรดสวนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะขอลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยดกมากดกมากมารอลุ้นกันต่อนะคะว่าลูกจะโตขนาดไหนนะคะ